มีปัญหาเรื่องรถต้องการรถขายรถจาก Car Butler
วันนี้มาส่งมอบรถให้กับเพื่อนป๊อปนะครับหมู่ทรงของเรา
ครับผม ครับผม หมู่สงพุทธชัด
หมู่สงหมู่สง
สงนี่จีนเลยนะ
เออ
เออ
เป็นไงบ้างรถมาดูแล้ว
โอ้โหชอบใจมากอยากจะบอกว่าเรารู้จักกันมาตั้งแต่สี่ขวบนะ
ตอนนี้เท่าไหร่สามเจ็ด
สามสามเจ็ดโอ้โห
มึงเป็นเพื่อนที่แก่ที่สุดในบรรดาเพื่อนละคนนี้
สามสิบกว่าปีอะ ครับผม แล้วสนิทมากครับสนิทรู้จักกันที่บ้านเพื่อนรักเลยเพื่อนก็จัดรถคันนี้มาให้ผมก็ได้เอารถเก่ามา turn
ครับ
แล้วเพื่อนก็จัดการขายให้อย่างรวดเร็วภายในอาทิตย์เดียว
ครับ อาทิตย์เดียวราคาได้เลย
สุดยอดมาก ราคาได้เลยโห Car Butler นี่
เออ
ขายไวมากฮะจริงๆเพราะว่า
ขายไวขายได้ขายดีรถดีอีก
ขายดีรถดี
วันนั้นได้มาลองกี่คัน
วันนั้นสี่คันมั้งแต่สรุปว่าผมชอบคันนี้มากสุดแล้วก็โอแนะนำมาด้วยครับว่า
ครับ
บี เอ็ม ดีเซลอย่างเงี้ยมัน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 ดีมันโอเคแล้วก็ปัญหาน้อยผมก็เลยจัดมาครับผม
อ่า อืม โอเคยังไงก็ฝาก Car Butler ไว้ด้วยนะครับ
ครับผมมีปัญหาเรื่องรถต้องการรถขายรถจาก Car Butler
โอเคขอบคุณมากเลยเพื่อนขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณครับ เฮ้ยโอ้โหมีหมอนให้ด้วย
ให้ มีหมอนผ้าห่มแล้วก็ดอกไม้
โอ้โหไม่
เกิดมาไม่เคยให้ดอกไม้ผู้ชายเหมือนกันนี่ให้ดอกไม้ผู้ชาย
โอเค เดี๋ยวขอไปให้สาวต่อนะ
ได้เลยเดี๋ยวบอกเขานะว่ากูให้
เออไม่บอก <laughs> ขอบคุณมากครับ Car Butler บ๊ายบายขอบคุณครับ